อร่อยมาก หยุดไม่ได้
วันนี้กับเมนูห่อหมกปลากระพงค่ะ สับปลากัน ห่อหมกปลากระพง เชฟกระทะหลุดนะคะอาหารคลีนบ้านโค้ชวันนี้ห่อหมกปลากระพงที่ไม่ใส่กะทิ เราใช้ นมแทนนะคะ เป็นนมอะไรวะเนี่ย นมอะไรนะคะ บอกพูดเพราะๆหน่อย นมถั่วเหลืองนะคะ ไม่ผสมนมผง น้ำตาลน้อยนะคะ น้ำตาลน้อยกว่า 2% มีน้ำตาลเท่าไหร่เนี่ย นับน้ำตาลสิ นับน้ำตาล 1 กล่อง น้ำตาล 8 มิลลิกรัม วันหนึ่งเราทานได้ 24 แต่เราใช้แค่ครึ่งกล่องนะคะ ดังนั้นแค่ 4 มิลลิกรัม ครึ่งกล่องเนี่ยทำได้ประมาณ 4 ห่อ นั้นน้ำตาลแค่ 2 มิลลิกรัมนะคะ ต่อ 1 กระทงนะคะ โอเค สับกระทง เอ้ย ไม่ใช่สับกระทง สับปลาก่อนนะคะ เดี๋ยวลงให้ดูสูตรให้นะคะ ว่าใช้ อะไรบ้างด้านบนนี้เลยนะคะ วันนี้ขอเป็นเชฟกระทะหลุดนะคะ การที่เราใช้เครื่องปั่นมันทำให้เราสะดวกสบายเกินไป ไม่เครื่องปั่นพังค่ะ ดังนั้นเราต้องสับมือค่ะ เราสับเป็นค่ะ เชฟกระทะหลุดนะคะ ก็ อินกรีเดียนวันนี้นะคะ กระแดะเชียร์ส่วนผสมวันนี้ มีเนื้อปลากระพง 1 กิโลกรัม พริกแกง 1 ขีด เพราะว่าเรากินแบบคลีนไม่ต้องเผ็ดจัดไม่ต้องแซ่บจัดเท่าไหร่นะคะ นั้น 1 ต่อ 1 1 กิโล 1 ขีด นมครึ่งกล่อง ใส่น้ำปลาโลโซเดียม น้ำตาลหญ้าหวานนะคะ และนี่ โหระพานะคะ ที่เราจะใส่เป็นผักนอนก้นนะคะ นั่นแหละ สับไปค่ะ สับจนเนื้อปลาขึ้นฟูนะคะ ฟูละเอียดดีนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปอีกกระทงกัน มาทานด้วยกันไหมคะ อ้อยังเลือดไม่ออก <laughs> เอ้ยอาหารคลีนวันนี้ค่ะ นะ เนื้อปลากระพง หมกห่อหมกขึ้นฟูห่อหมกเราก็ทานได้นะคะ เน้นที่วิธีการปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่ทำเองนะคะ มันหมูเราไม่ใส่ โอเค ปลาได้แล้วนำปลาใส่ ที่ผสมเลย แล้วก็เก็บเนื้อปลาไว้ด้วยนะคะ เก็บเนื้อปลาไว้สัก 2-3 ชิ้น เอาไว้แต่งชิ้นให้มันสวยๆค่ะ พริกแกงนะคะ
สูตรตามนี้เลยนะคะ ตามรูปเลยปลากระพงใส่กะทิธัญพืชก็ได้หรือใส่นมก็ได้อย่าลืมใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ มันจะได้ติดกันขึ้นฟู
พริกแกงปลาหลังจากนั้นใส่นมจ้าใส่นมไม่ใช่ใส่นมกล่องนะคะแล้วก็ปรุงรสเลยเดี๋ยวทำให้ดูตอนเสร็จเลยดีกว่าค่ะ
นำทุกอย่างตักใส่ถ้วยนะคะ นึ่งประมาณ 15 นาทีค่ะ
มาชิมกันค่ะห่อหมกระหว่างนึ่งก็ไปแอบไปอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้มาชิมกันห่อหมกปลากระพงเนื้อแน่นแล้วก็เพิ่มโปรตีนด้วยการใส่ไข่ด้วยนะคะ ชิมหน่อยสิ อร่อยอร่อยอร่อย กินกับข้าวกินกับผัก ดี อร่อยจริง ตอนแรกคิดว่าจะด้านเพราะว่าใส่ไข่เยอะ ไม่ด้านค่ะเนื้อนุ่ม แน่นแล้วก็ พอไปเจอผักอ่ะเขา หวานฉ่ำละมุน อร่อย อร่อยแบบหยุดไม่ได้ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวเขียนสูตรให้ข้างบน แล้วก็อย่าลืม ทำแล้วบอกด้วยรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหม ส่งรูปลงมาใต้โพสต์ด้วยนะจ๊ะ แบ่งปันเมนูกัน อร่อย